วันนี้แดดดีพี่น้องเออ ดีหวาวัน 2-3 วันก่อน แดดดีมากๆ
这个也不贵，这个
你媳妇大的话，
นี่เอาตลาดนัดมาให้แลเลย ออกบ้านไปทำงานเดินเก็บๆ ตลาดนัด ตลาดนัด ตลาดนัดบ้านเรา อยู่กลางเรือนนี่เราอยู่บายแล้ว มีตลาดนัดกลางบ้าน บายใจหมด ขายปลาลุยหมดเลยนี่ เสื้อผ้า ถึงคนก็มากกันเลย เพราะว่ามันเป็นหน้าร้อน พอหน้าร้อนแล้วคนมากเหมือนโน้นแหละ ถ้าหน้าหนาวคนไม่มากเดี๋ยวเลย เกงในเด็กตัวหนึ่งยูโร เสื้อผ้า มาม ก็เอาตลาดนัดมาฝากพี่น้องนะ แล้วก็แค่นี้เลยนะ